มินนิอาโพลิสในมินนิโซตาเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ศุลกากรแล้วก็ หน่วย ป้องกันชายแดนของสหรัฐเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่จากรัฐบาลกลาง ไป พยายามจับตัวผู้อพยพผิดกฎหมายตามนโยบายของทรัมป์แล้วก็เจอชาวเมืองออกมาต่อต้านบ้างมาอะไรบ้าง แล้วก็มือหนักนะเจ้าหน้าที่ ICE แล้วก็ Border Patrol ไปสังหารพลเมืองชาวอเมริกันอย่างน้อยสองคนแล้วก็คนล่าสุดเนี่ยมันกลายเป็นประเด็นใหญ่มากนะก็เมื่อวานพี่นานเล่าให้ฟังแล้วก็คือการสังหารอเล็กซ์เพรตตี้นะบุรุษพยาบาลซึ่งพยายามจะเข้าไปช่วยผู้หญิงคนหนึ่งที่พวก ICE เนี่ย จะไปพยายามจับกุมแล้วแกก็ โดนผลักลงไปบนพื้นนะแล้ว เจ้าหน้าที่ก็เอาปืนยิงในขณะที่ เขาไม่ได้พยายามต่อสู้นะแล้วภาพนั้นมันหวาดเสียวมากนะเมื่อวานใครติดตามรายการคงจะเห็น ทีนี้ประเด็นก็คือว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ย ทำเนียบขาวเนี่ยออกมาเขาเรียกเท เทน้ำมันเข้ากองเพลิงเพิ่มมากขึ้นแทนที่จะบอกว่าเนี่ยพลเมืองทุกคนเราให้การปกป้องเราจะสอบสวนคดีด้วยความยุติธรรมเราไม่ได้บอกว่าเจ้าหน้าที่หรือใครผิดนะเราจะสอบสวนก่อนแล้วเราคุยถึงค่อยบอกประชาชนแต่ทำเนียบขาวไม่นะ ตั้งแต่โดนัลด์ทรัมป์จนมาถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วก็รัฐมนตรีที่ดูแลเจ้าหน้าที่ ICE ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ความมั่นคงแห่งมาตุภูมิคริสตี้โนเอมนะออกมาพูดเลยบอกว่า ไอ้คนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นพวกฝ่ายซ้ายนะพยายามพกปืนในที่สาธารณะมาที่ประท้วงแล้วก็พูดในวงเล็บว่าก็สมควรแล้วที่โดนอย่างนั้นคนก็โกรธมากนะคนละโกรธมากคือคนมีความรู้สึกว่า มันทนไม่ไหวอีกต่อไปเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ ICE แล้วก็หน่วยป้องปรามชายแดนเนี่ยก็ใช้อำนาจบาตรใหญ่นะเข้าไปเคาะประตูบ้านประชาชนไปเอาคนออกมาโดยที่ไม่มีหมายศาลเอาเขาขึ้นรถเอาเขาไป สอบสวนเสร็จแล้วไม่เกี่ยวข้องก็ส่งกลับมาไอ้ส่วนที่ ถูกบังคับข่มขู่ก็เยอะนะแต่ว่าไม่มีใครกล้าพูด เพราะฉะนั้นไอ้ความไม่พอใจ ICE เนี่ยมันก็เลยเกิดขึ้น แบบรุนแรงขึ้นทุกวันแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัฐที่เขาโดนกระทำเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นรัฐของเดโมแครตเนี่ยอย่างมินนิโซตาเป็นของเดโมแครตผู้ว่าการรัฐคือทิมวอลส์นะซึ่งเป็นคนลงตำแหน่งรองประธานาธิบดีคู่กับกัมลาแฮร์ริสเนี่ย เขาก็มองว่ามันไม่มีความจำเป็นที่ทรัมป์จะต้องส่งเจ้าหน้าที่จากรัฐบาลกลางมาเพราะว่ารัฐบาลท้องถิ่นเขาก็มีตำรวจ เขาก็มีถ้าเกิดจะต้องใช้เนี่ยก็มีกองกำลังป้องพิทักษ์มาตุภูมิของเขาอยู่นะส่งมาเนี่ยมันคือเรื่องการเมืองเพราะทรัมป์ต้องการจะมาทำลายฐานของเดโมแครตต้องการทำให้ผู้สนับสนุนเดโมแครตได้รับความหวาดกลัวข่มขู่อะไรทำนองเนี่ยแล้วก็ weaponize ก็คือติดอาวุธให้กับเจ้าหน้าที่ ICE ซึ่งซึ่งมีมีความแบบ ความแบบ ไม่ยั้งมือในการปฏิบัติกับประชาชนนะก็เลยกลายเป็นประเด็นการเมืองทีนี้ ตอนแรกเนี่ยสองอาทิตย์ก่อนหน้าเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งถูกสังหารไปแล้วเจ้าหน้าที่ ICE ยิงเธอขณะที่เธอกำลังจะขับรถหนี แล้วตอนนั้นเนี่ยก็มีการประท้วงแต่มันไม่แรงเท่าตอนนี้ ไอเหตุการณ์สังหารอเล็กซ์เพรตตี้เนี่ย คือมัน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  มัน มันชัดเจนว่าเขาไม่มีทางสู้แล้วอะแล้วไปยิงเขาขณะที่เขานอนอยู่อย่างที่บอกเนี่ยคนเลยโกรธมาก โกรธมากเนี่ย โกรธถึงขนาดที่ทำให้ทรัมป์เนี่ยประเมินสถานการณ์แล้วถอยดีกว่า นะ ถอยดีกว่า การถอยคืออะไรการถอยคือยกหูคุยกับทิมวอลส์คือต้องบอกก่อนว่าทรัมป์เนี่ย เกลียดเดโมแครตมาก แล้วเกลียดเป็นพิเศษเนี่ยคือเกลียดโจไบเดนนะเกลียดทิมวอลส์เกลียดกัมมาแฮร์ริส ซึ่ง ชิงตำแหน่งประธานาธิบดี คู่กันเมื่อตอนแข่งกับทรัมป์เพราะนั้นการยกหูหาทิมวอลส์เนี่ย คือการถอยขนาดใหญ่ของทรัมป์เลย นะแต่เมื่อคืนทรัมป์ยกหูคุยกับทิมวอลส์ซึ่งเป็นผู้ว่าการรัฐ แล้วก็มาโพสต์ลงใน Truth Social บอกว่า คุยกันเรียบร้อยแล้วนะการสนทนา was a very good call and เราเห็นตรงกันก็คือมี similar wavelength นะฮะทรัมป์บอกว่าได้บอกกับผู้ว่าการรัฐทิมวอลส์ไปบอกว่า จะให้ ทอมโฮแมนนะทอมโฮแมนนี่เป็น border czar ก็คือเป็นคนที่รับผิดชอบเรื่องกิจการชายแดนแต่ว่ามันไปทับซ้อนกับคริสตี้โนแอมซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพิทักษ์มาตุภูมิซึ่งตอนนี้นางโดนวิพากษ์วิจารณ์หนักมากนะคือแบบโดนแขวนแบบโดนประณามเลยนะฮะแล้วทรัมป์ก็จะใช้ทอมโฮแมนไปแทน แล้วก็ มีการพูดนะคะบอกว่า จะเอา เจ้าหน้าที่ระดับสูงของหน่วยตระเวนชายแดนซึ่ง เป็นหน่วยที่ ใช้กำลังกับประชาชนแล้วก็ไปยิงประชาชนตายเนี่ยออกจากพื้นที่หัวหน้าหน่วยก็คือเกรกอรีโบวิโนนะ ย้ายออกมาเลยจากมินนิอาโพลิสเพราะว่าอีตาคนนี้ออกมาปกป้องลูกน้องตัวเองที่ไปวิสามัญฆาตกรรมประชาชน นะ เพราะฉะนั้นไม่เอาไว้เอาออกมาเลยจากพื้นที่ นอกเหนือจากนี้ทรัมป์ก็เตรียมย้ายทอมโฮแมนนะเจ้าหน้าที่ที่เขาแต่งตั้งให้ไปดูแลชายแดน มา ประจำการและดูแลการปฏิบัติงานในมินนิโซตาแทน ก็คือเอาทอมโฮแมนมาแทนแล้วก็เหมือนกับถ้าเอาอิตาโบวิโนออกไปก็คือการ ลดอำนาจของคริสตี้โนแอมนะเออในการเมืองเนี่ยนะมันก็มีการ หยิกแย่งชิงเออเขาเรียกอะไร พื้นที่กันเนาะขนาดคนใกล้ตัวทรัมป์เนี่ยก็ยังจับจองพื้นที่กันแย่งกันเบียดกันแข่งกันอยู่นะ การส่งโฮแมนไปแทน หน่วยตระเวนชายแดนเนี่ยทำให้หลายคนบอกก็ดีกว่า ไม่ทำอะไรเพราะทิมโฮแมนมีประสบการณ์ด้านการจัดการผู้อพยพมานานหลายทศวรรษ เคยทำงานโครงการส่งกลับของ ICE ในยุคโอบามานะแล้วก็เป็นผู้อำนวยการ ICE ในรัฐบาลทรัมป์สมัยแรก แล้วแม้โฮแมนเนี่ยจะมีนโยบายสนับสนุนทรัมป์และนโยบายต้านผู้อพยพแต่เขาถูกมองว่าเป็นคนที่มีความยับยั้งชั่งใจมากกว่าเจ้าหน้าที่หลายคนรัฐบาลทรัมป์ ไม่มีการใช้อารมณ์ วู่วามหนักมือหรือใช้กำลังเกินกว่าเหตุเหมือนกับโบวิโนซึ่งเป็นลูกน้องของเจคริสตี้โนแอมนะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อที่สองที่ที่ทรัมป์จะทำ อันที่สามทรัมป์จะลดเจ้าหน้าที่ ICE ในมินนิโซตาลงแล้วก็สั่งการให้กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิรับประกันว่า รัฐเนี่ย จะสามารถมีอำนาจในการสืบสวนคดีการยิงอเล็กเพรตตี้ได้ด้วยตัวเองเพราะว่า ก่อนหน้านั้นไม่มีรายงานว่าหลังจากอเล็กเพรตตี้ถูกยิงแล้วเนี่ย ทาง กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิเนี่ยพยายามจะไม่ให้รัฐซึ่งมีอำนาจในการดูแลความเรียบร้อยของตัวเองในรัฐตัวเองเนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับคดี นะ ไม่ยอมเอ่อ ให้หลักฐานให้ข้อมูลอะไรต่างๆซึ่งเมื่อคืนทรัมป์ก็บอกกับทางรัฐบอกว่า จะให้อำนาจรัฐในการจัดการจริงๆมันเป็นอำนาจเขาอยู่แล้วนะมันไม่ใช่อำนาจรัฐบาลกลาง แล้วก็ ให้คำมั่นว่าจะเร่งแก้ปัญหาพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ อันที่สี่ที่สำคัญก็คือบอกว่า จะถอนเจ้าหน้าที่ ICE บางส่วนออกจากเมืองในวันนี้เลยนะฮะอันนี้ก็คือการถอยของทรัมป์แล้วก็ข้อตกลงสี่ข้อที่ทำกับ ทิมวอลซ์ผู้ว่าการรัฐมินนิโซตา นี่คือการกลับลำนะเพราะว่าเมื่อวานนี้ที่เพิ่งเล่าข่าวไปเนี่ยเมื่อวานนี้โอ้ทรัมป์ออกมายืนอยู่ข้างเจ้าหน้าที่เต็มที่เลยนะโดยออกมาบอกว่าเนี่ย มีปืนเพราะฉะนั้นการมีปืนเนี่ยมันคือเขาเรียกเป็น would be assassin ก็คือเป็นผู้ที่พยายามจะเป็นมือสังหารทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้อาวุธในการยิงคนนี้ก่อนไม่งั้นจะเป็นอันตรายต่อเจ้าหน้าที่คือทรัมป์ไปเบอร์นั้นเลยนะอีกคนหนึ่งที่ออกมาพูดแล้วคนไม่พอใจมากก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิคริสตี้โนแอมนะบอกว่าเพตตี้คือคนที่เสียชีวิตเนี่ยคือพวกผู้กระทำผิดนี่ยังไม่มีการสอบสวนเลยนะมาบอกแล้วเขาเป็นผู้กระทำผิด และตรงกับคำนิยามของการก่อการร้ายในประเทศ อีกคนหนึ่งที่ hardcore มากคือคนเนี้ยคนที่ติดตามรายการพี่นาจะรู้ว่าพี่นาเนี่ยแบบรู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวมากเวลาพูดถึงคนนี้สตีเฟนมิลเลอร์นะเมียด้วยเมียก็แสบนะขออภัย ฉันเข้าอเมริกาไม่ได้อยู่แล้วเมียก็แสบมากนะแล้วสตีเฟนมิลเลอร์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่แบบอยู่เบื้องหลังนโยบายอันแข็งกร้าวของทรัมป์โดยเฉพาะนโยบายที่แบบเอ่อเรื่องของผู้อพยพเรื่องกรีนแลนด์เนี่ยแกก็ ห้าวมากกว่าทรัมป์อีกนะเขาบอกคนนี้เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังการออกมาฟาดงวงฟาดงาและความไม่มีเหตุผลของทรัมป์ในหลายครั้งนะเช่นเดียวกับครั้งนี้สตีเฟนมิลเลอร์ออกมาพูดพลเมืองของตัวเองถูกสังหารแล้วก็ชัดเจนว่าเป็นการสังหารโดยที่เขาไม่มีทางสู้ นะ ถึงถึงเขาพยายามจะสู้ก็ตามเนี่ยแต่ว่าคุณเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยมันต้องพยายามคือการเอาปืนไปยิงคนที่นอนอยู่บนพื้นเนี่ยมันมันไม่ควรจะเกิดขึ้นนะ let alone คือคือคือคนเห็นภาพเนี่ยมันมันมันไม่ควรทำนะคือคนเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยคุณได้รับการฝึกให้มีการรับมือกับ กับทุกสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะ แต่ว่าเนี่ย เขาไม่ได้ทำอะไรเขาอยู่บนพื้นแล้วปืนไปยิงเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คนรับไม่ได้แต่ว่าสตีเฟนมิลเลอร์ออกมาพูดเหมือนกับเจคริสตี้โนแอมบอกว่าเนี่ยมันเป็นผู้ก่อการร้ายสมควรโดนยิง นะสมควรโดนยิง แต่คลิปวิดีโอที่คนเผยแพร่ออกมาซึ่งวันนี้พี่นาไม่ไม่เผยแพร่เนี่ยมันหนังคนละม้วนกัน มันเป็นหนังคือคือเจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุจนทำให้เพรตตี้เนี่ยเสียชีวิต เกิดกระแสตีกลับนะฮะ ทำให้ ถอยกันกรูดเลยนะนอกเหนือจากทรัมป์จะโทรหา ทิมวอลซ์เนี่ยแคโรไลน์ เลวิตนะฮะซึ่งเป็นโฆษกทำเนียบขาวก็ออกมา ให้สัมภาษณ์ด้วยนะบอกว่า ไม่มีใครเลยที่ทำเนียบขาวเนี่ยที่ต้องการจะเห็นพลเมืองของสหรัฐเสียชีวิตบนท้องถนน นะฮะ ท่านประธานาธิบดีเนี่ยไม่อยากจะให้เห็นมีภาพแบบนี้เนี่ยฟังเสียงดูค่ะ
I would also like to address the chaotic scenes in Minnesota over the weekend. Nobody in the White House, including President Trump, wants to see people getting hurt or killed in America's streets. This includes Renee Good, Alex Pretti, the brave men and women of federal law enforcement, and the many Americans who have been victimized at the hands of illegal alien criminals. Saturday's shooting remains under active investigation by Homeland Security Investigations and the F B I.
คือออกมาพูดอย่างนี้แต่เมื่อวานก็จบแล้ว ว่าเรื่องนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน มันมีที่ไหนอะ พอพลเมือง ประชาชนถูกยิง เสียชีวิตปั๊บ ทำเนียบขาวมาบอกเลยว่ามันเป็นผู้ก่อการร้าย
Alex Pretti,
คือแบบ
the brave
แล้วไม่ให้คนโกรธได้ยังไง
federal law enforcement.
นะ ถอยกันหมดเลย รวมถึงท็อด บลันต์รองอัยการสูงสุดก็พยายามถอยเช่นเดียวกัน ไปให้สัมภาษณ์กับ Fox News นะบอกว่า ไม่มีใครคิดว่าการกระทำของอเล็กซ์ เพรตตี้เนี่ยจะเข้าข่ายการก่อการร้ายจริงๆ คือที่ผ่านมาแปลว่าพูดเล่นเหรอ นะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น หมายถึงว่าเหตุการณ์ที่บอกว่าท่าทีการกลับลำการถอยของทำเนียบขาวเกิดขึ้นเพราะอะไรรู้ป่ะ อันนี้คือพลังประชาชน โพลค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็ต้องไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง ในสหรัฐตอนนี้ระยะสั้นเนี่ยก็คือ โพลดิ่ง แล้วถ้าโพลของทรัมป์ดิ่งเนี่ยมันจะมีผลต่อการเลือกตั้งกลางเทอมที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายน แล้วถ้าเกิดทรัมป์เสียที่นั่งในสภาล่างสภาบน การดำเนินนโยบายต่อจากนี้จะยากอีกสองปีที่เหลือนะฮะเพราะฉะนั้นโพลเนี่ยคือตัวที่ทำให้ทรัมป์ต้องถอยโพลของ Reuters Ipsos นะ ไปถามเรื่องการทำงานของทรัมป์ในด้านการตรวจคนเข้าเมืองทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุการณ์ที่อเล็กซ์ พริตตี้ถูกสังหาร ปรากฏว่า มีแค่สามสิบเก้าคนเท่านั้นที่รู้สึกว่ามีความพอใจกับวิธีการและนโยบายของทรัมป์ ลดลง ห้าสิบแปดบอกว่า ICE ทำเกินกว่าเหตุ ห้าสิบสามบอกว่าไม่ชอบเลยที่เห็นอะไรแบบนี้นะฮะ แล้วที่สำคัญคือเอ่อโพล ที่วัดคะแนนความนิยมของทรัมป์ ทุกทุกเรื่องทุกด้านเนี่ยเมื่อวานออกมาเหลือ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่ำที่สุดนับตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดี ผลโพลนี้แสดงให้เห็นชัดนะคะว่านโยบายในประเทศผู้อพยพของทรัมป์ซึ่งเคยเป็นจุดขาย ซึ่งเคยเป็นนโยบายที่ส่งให้เขาขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีชนะเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์เนี่ยกำลังกลายเป็น ประเด็นที่ประชาชนไม่พอใจนะคะแนนนิยมของทรัมป์กำลังเปลี่ยนไปเนื่องจากกระแสการทำเกินกว่าเหตุเนี่ยอย่างภาพเนี่ยเข้าไปก็จับคนออกมาแล้วคนกลัวกันมากเขาบอกคนกลัวมากเพราะว่ามันเป็นการใช้อำนาจบาตรใหญ่มากแล้วเข้าไปเนี่ยมีอาวุธหนักอ่ะ คือไปจับผู้อพยพเนี่ยบางคนเป็นคนแก่บางคนเป็นเด็กเนี่ยเอาปืนเข้าไปขนาดนั้นน่ะ แล้วก็ปิดหน้าปิดตา คือคือคือเราเห็นเราคงกลัวเนาะ ดูดิยังก็ยังก็อยู่ในสงครามอะ แล้วเข้าไปในชุมชนอย่างเงี้ย ทีนี้คนที่เขารู้สึกว่า ไม่พอใจกับวิธีการแบบนี้เขาก็จะออกมาดูกันแล้วอย่างน้อยสองคนเนี่ยที่ถูกสังหารเพราะว่าการออกมาดูแล้วพยายามจะเข้าไปขัดขวางไม่ให้จับเพื่อนบ้านอะไรเงี้ย อันนี้คืออันนี้คือความ ความที่เอ่อ เอ่อจะเรียกว่าอะไรอะความ ใช้อำนาจเกินขอบเขต ของเจ้าหน้าที่ซึ่งได้รับการสนับสนุน จากโดนัลด์ทรัมป์นะทุกครั้งเนี่ยเวลาพูดโดยเฉพาะอีกคนหนึ่งที่ต้องไม่อยากพูดถึงก็คือว่าพีทเฮกเซกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยจะออกมาพูดตลอดเวลาว่า ICE ดี ICE เก่งนะรวมถึงรองประธานาธิบดีเจดีแวนซ์ด้วย แต่ว่าพอไปดูโพลแล้วประชาชนไม่พอใจก็เลยต้องถอย